ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ จะมาสอนวิธีการโหลดแอปนะครับเช็คเรดาร์ฝนนะเป็นแอปฟรีนะครับดูไว้เป็นข้อมูลนะครับว่าฝนจะตกเวลาเท่าไหร่เป็นการประมาณการก่อนออกจากบ้านนะครับจะได้เตรียมตัวให้ถูกนะเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนก็ว่ากันไปนะครับเป็นแอปยอดฮิตเลยนะครับแอปนี้นะใช้ง่ายนะครับเป็นแอปฟรีนะครับ กดที่ช่องค้นหา Play Store นะครับพิมพ์ไปเลยนะ R A I N นะครับ เรดาร์นะ ปึ๊บนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะแอปบางตัวโฆษณาเยอะนะครับ แนะนำเลยครับแอปตัวนี้นะนี่ครับ R A I N นะครับ ปึ๊บกดไปเลยนะครับเป็นรูปหยดน้ำนะกดติดตั้งนะครับ กดเปิดนะ กดดำเนินการต่อนะครับ กดอนุญาตนะครับปึ๊บนี่ ตำแหน่งปัจจุบันของฉันนะครับนี่ครับ อย่าลืมอนุญาตนะครับขณะใช้แอปนะทุกยี่ห้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ถ้าเพื่อนๆมีงบนะซื้อรายเดือนได้นะครับแต่ว่าเรามาดูแอปฟรีนะครับกดกากบาทออกปึ๊บ ก็ให้ดาวหน่อยครับห้าดาวไปเลยนะ นะครับ ลองซูมดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ ค้าแม่ค้านะครับทำงานกะแจ้งนะโหลดแอปนะครับกะระยะเวลาได้ในการทำงานขอบคุณที่รับชมครับ